ปุจฉาว่าการขึ้นวิปัสสนา ทำอย่างไร เกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเกสาเกสาโลมานะขาทันตาตะโจตะโจทันตานะขาโลมาเกสาเกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ตะโจทันตานะขาโลมาเกสา เกสาผม โลมาขน นะขาเล็บทันตาฟันตะโจหนังตะโจหนังทันตาฟันนะขาเล็บโลมาขนเกสาผมผมขนเล็บฟันหนังหนังฟันเล็บขนผมผมขนเล็บฟันหนังหนังฟันเล็บขนผมผมขนเล็บฟันหนังหนังฟันเล็บขนผม กล่าวกรรมฐานห้าอย่างเงี้ยลองดูเป็นวันๆเป็นเดือนๆเดี๋ยวมันจะคิดจะมีปัญญาผุดขึ้น เรากำลังกล่าวถึงอะไรเนี่ยกล่าวถึงแท่งแห่งความจริง ทั้งโลกมีแต่ผมขนเล็บฟันหนังเหมือนกันหมดถือตัวถือตนเจ้ายศเจ้ายางขี้โกรธขี้โมโห สกปรกก็กายนี้บริสุทธิ์ก็กายนี้ตกนรกก็กายนี้นิพพานก็กายนี้ไอ้กายที่มีผมขนเล็บฟันหนังนี่แหละเป็นต้นตอแห่งกรรมชั่วกรรมดีทั้งปวงปัญญาทั้งหลายจะหลากหลายขึ้นมาเอง วิกับพิตัวเดียวกัน วิปัสสนากับพิจารณา คืออาการอันเดียวกัน เพราะฉะนั้นให้รู้จักพิจารณาความจริงนั่นเองความจริงที่อยู่ใกล้ที่สุดคือความจริงของตัวเราเอง เราคือใคร ที่เรียกว่าคนนั้นประกอบด้วยอะไรบ้างพระพุทธเจ้าให้ความสำคัญตรงนี้เป็นที่หนึ่งเลยนะ ใครบวชมาไม่ได้พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังหนังฟันเล็บขนผมไม่ได้พิจารณากรรมฐานห้าอันนี้ เป็นเบื้องต้นถือว่าการบวชนั้นไม่สมบูรณ์ เท่ากับไม่ได้ไม่ได้ประพฤติไม่ปฏิบัติดังนั้นถือว่าทุกคนจะต้องพิจารณาสังขารร่างกายนี้ ให้เป็นให้แจ่มแจ้งให้ปล่อยวางให้คลายจากการยึดมั่นถือมั่น แก แกเกลียดใคร เกลียดยายกอ ยายกอมันประกอบด้วยอะไรด้วยผมด้วยขนด้วยเล็บด้วยฟันด้วยหนัง ทำไมถึงจะหายถ้าได้ด่ามันแล้วจะหาย ตัวมันไม่อยู่ แต่ฉันมีเสื้อมีกางเกงมันมีรองเท้ามันเอามากองไว้แล้วแกด่าใส่รองเท้าใส่เสื้อ เออจะหายแค้นหายโกรธไหมไม่ ต้องเอาตัวมันมา ตัวมันมาไม่ได้เนี่ยมันโกนผมทิ้งไว้ มันตัดเล็บทิ้งไว้ด่าใส่เล็บใส่ผมได้ไหมไม่ได้ ต้องมาทั้งหมด มันจะไปต่างอะไรกัน ถ้าเอามาทั้งหมดก็คือมีผมขนเล็บฟันหนังเช่นกันโอ้ยจะไปด่าอวัยวะทั้งหลายเหล่านี้ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ ปล่อยมันไปเถอะ นั่น ถ้าเกิดว่ามีปัญญาขึ้นมาแล้วนี่ผลจากการวิปัสสนาจากการพิจารณานี่ มันจะรู้เลยเนอะเราเรามาใช้อะไรโกรธกันมาใช้อะไร รักกันเนี่ย ผลที่สุดโอ้ยรักกันแสดงว่าเอาผมขนเล็บเล็บฟันหนังมาวางไว้ใกล้ๆกันอ่ะติดกันไว้แกติดกันไว้เรียกว่ารัก ห่างกันซะแล้วแปลว่าเกลียดอย่างเงี้ย มันก็แค่เพียงอวัยวะอยู่ไกลหรือใกล้กันแค่นั้นเองไม่ได้มีความหมายอะไรมากไปกว่านี้ผลที่สุดเป็นไงรักกันเนาะเราเผากันตายทั้งคู่เลยดีไหมเฮ้อแกไปก่อนเถอะข้าจะจัดการมรดกอยู่ข้างหลังเนอะพอถึงอีตอนนั้นไม่เห็นไปด้วยกันเลยว่า เออผลที่สุดแล้วจริงๆอวัยวะทั้งหลายรักกันไม่เป็นเกลียดกันไม่เป็นนอกนอกจากเจ้าของเข้าใจผิดๆอันนี้เป็นประโยชน์จากวิปัสสนา